ฟังซ้ำฟังเสียงเรา จะตำบักสมสู่พี่น้องท่านผู้ชมกินแล้ว ว่าแล้วเราก็จัดส้มตำเลยนะครับ โจใส่พริกกับกระเทียมก่อนโขกครับ โขกแบบระฟาด มักเผ็ดหลายบ่ดีมันแสบดาก เผ็ดหน่อยมันก็บ่ค่อยแสบ กินแบบที่มักนั่นละ <laughs> ตำง่ายเนาะ ผงชูรส กินรสชาติจะควงตำไปโรยครับ เห็นบ่ท่านผู้ชม น้ำตาล ก็สิโพดหวานดีแท้ โคครับ น้ำปลาแดก ปลาแดก ปลาแดกปลาแดก ปลาแดกไอ้โจเป็นแซ่บเป็นยังไงปลาแดกตอนปลาแดกปลาเข็ง ใส่เป็นตัวๆเลย ทั้งนี้สีกแซ่บ ไม่ใส่หลายดอกใส่สี่ตัวพอ น้ำปลาหน่อยๆใส่พ่อเห็นเขาบอกว่าไม่ลืมใส่น้ำปลานะไอ้โจ ไม่ได้ลืมใส่น้ำปลาแล้วเด้อ คือส้มตำง่ายข้างเนาะตำบักฮวงนี่ ไอ้โจมีเมีย ส่วนโตซุมือนี่ก็พัฒนาแล้ว ดู คักบ่คมพร้อม มึงจะมันบินวนด้วยแมงวันเด้อ ตำมึงใส่กับบักฮวงนี่เด้ หัวเขียวพร้อมปฏิโท แมงวันหัวเขียว ดูนะมีดสังเกตเพียงคมบ่คม ใส่บักนาวเป็นหน่วยเลยสมโสตาย นี่รับปัญหาทีนี่บักฮุ่งเฮิมนี่สิซับจังไดมันจังสิแล้วมีซ้ำนี่นึง ลองเบิ่งเนาะ เอาได้การอยู่ตัวนี้ โอ้บักฮุ่งเหลืองเป็นแซ่บคือหยังนี่ครับ บักฮุ่งเหลืองนี่ปีนึงไอ้โจสิหาได้เทื่อนึงเด้อครับคลิปนี้ถ้าใครไม่ดูนี่พลาดนะครับ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้โจนะเด้อครับเด้อเพราะว่าอหย่างบ่เพราะว่าบักฮุ่งเฮิมครับ แม่นล่ะก็เฮ็ดแซ่บๆสู่พี่น้องกินแล้วเนาะครับเนาะ เขามาเบิ่งก็ดีใจแล้วครับ ผมมาเบิ่งช่องไอ้ joe channel นี่ขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะครับ อันนั้นก็ดูดีมันแหละไอ้ฝานบักฮุงเนี่ยคือที่ใส่เวลาจังหน่อยนะครับ โจสิเฮ็ดตอนเนียนๆให้เบิ่งเพราะว่า มันสิสุกแล้ว เพิ่มก็เพิ่มโพด ใส่เหมือนหน่วยนี่แหละ บ่ใส่แต่หม่องมันสุก นี่แหละ อ้าวลมพันลม มาล่าสุดเด็ดโจ channel อย่าลมอย่าลม กำลังใจให้โจได้ด้วยครับมาล่าสั่งซื้อได้ครับ อย่าลม บอกฟังคือหยังนี่ บอกว่าอย่าลม หายได้เรียบ จะลอยเข้ามือ กำลังกินเลยครับ กินสุกนะเพราะมันกินตำเนี่ย <laughs> กำลังกินนี่กำลังกินสุกเนี่ย เงียบ เดี๋ยวกำลังกินบ่กำลังกินให้เบิ่ง หวานมาก มันล้างปากได้อยู่ ครับ เสร็จแล้วครับที่นี่ สุกๆเผ็ดแน่นะ มาเอาใส่ถาด แซ่บแท้ที่นี่ไปเดี๋ยวเราจัดขึ้นโต๊ะแซ่บๆพร้อมกันกับไอ้ joe channel มาเด้อครับมาเด้อมากิน ตำบักฮุงเฮิม เตรียมห่อปลามาครับแซ่บๆพร้อมกับไอ้ joe channel เนาะ บักฮุงก็เฮิมเฮิม เฮิมคักเฮิมเนี่ย เฮิมบ่บัญญับัญญัง เฮิมจนแกนสุก มันก็โพดโพดแท้ โพดบ่โพด เข้ากันครับ ลงตัวปันเรื่อยไหม เนี่ยที่มาของคำว่าลงตัวปันเรื่อยไหม แกงหวาน น้ำอาจจะแห้งจังหน่อยนะครับเพราะว่าเขาอยู่กลางทง อีกามาเฝ้า ยังไงต้องรอลูกพี่กินก่อนนะลูกน้อง เดี๋ยวจะแบ่งไว้ให้ กากมัน กามากินตำฮวงครับอีกาบานิโจ อยู่ที่กันล่ะกามากินตำฮวง ผักดองไม่เข้ากันบ่ ไหนลองดูซิ ตกมาและสู ก็จิตกกับตก เงืด กินเขาอยู่ไม่เห็นบ่ตกโอ้ คนหนึ่งนั่งกินเขาอยู่ฝนตกเสย เบิ่งเวลาเลย ลองดู ตัวมักปีกล้วยว่ะแซ่บดี จะเพิ่งกินผักกันจอง ผักกันจองหน่อย ขมดีว่ะ เอาขมๆมันๆนะครับ ผักนี่ปีกล้วยเด็ดสุด แป๊บนึงแป๊บนึง กลางต้นหอม ปลาเข็ง4 ตัว กินไปสองมันคือเหลือสามอ่ะ ถือใจเลย มันเผ็ดมันแซ่บ ปัดโท เป็ดสับสใจดีเนาะฮึบนะ ตึ๊ดตึ๊ด สับเลยครับพริกหมาล่าสูตรเด็ด VNJ เห็นบ่อยู่ตรงหน้าไอ้โจเลยอันนี้พริกล่าเจียว หมาล่านะครับ เสร็จซีซาด ตัวนี้ก็เป็นน้ำซอสสูตรเด็ดครับผมหมักหมูหมักเนื้อ ชุดหนึ่ง200 บาทครับผม แซ่บๆกันได้ทั่วหน้าครับผมลองซื้อไปสั่งซื้อซีมเบิ่งเลยนะครับเลยแซ่บจะได้สั่งเพิ่มแน่นอนครับโอเคคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้ครับนี่ครับ แนะนำคลิปจริงๆ แล้วก็ให้โจทำคลิปแบบใดสไตล์ใดแซ่บๆมีเมนูแซ่บๆแนะนำมาได้ครับผมก็คลิปนี้สนุกไม่สนุกคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ มวนมวนน้ำกันบอโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุก Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากมาย